สวัสดีครับวันนี้เราก็มาต่อกับคราวที่แล้วนะครับมา เอามันไปนู่นแล้วมันไม่รอเราละ นะครับ โอเค
Think we ditched him. Yeah. These ruins should cross to the jungle.
ถือปืนนี้ดีกว่านะ ครับ
Then it's a straight shot to the Overwatch.
อืม เอออะไรเนี่ยมัวแต่ขยับไมค์นะฮะลืมดูเลย โอเค ที่โคมไฟ มึง มึงรอกูด้วยเหรอเนี่ยโอ้โหเจอครับ เดี๋ยวเติมลูกปืนหน่อย โอเคเก็บไปนะโอเค อ่ะนั่ง เอาไงต่อ จูเตอร์นกบินไปนู่นแล้ว
Hold it!
เอาโฮเอาเอาโฮ โฮก็โฮวะ
Hold your fire. Let's wait. Clear. Take the shot.
เคลียร์แล้ว โอเค จะเห็นไหมเนี่ยเอาหญ้าบัง ถ้ากูยิงมั่นใจ อีอีสองตัวน่าจะไม่เห็นนะ ไม่เห็นก็ได้
Clear. Go.
โอเคเคลียร์ก็ ไปก็ไปวะ
Contact. Let's take 'em same time.
อ๋อ ฮะ กูยิงเลย
Tango's down, advancing.
อ่ะฮะเอาไงต่อ โอเคครับ อืมไม่มีใครรู้ เอามันไปไหนละเอาเอาอยู่นี่
Go, go, go!
เอากู มึงต้องให้กูวิ่งด้วยใช่ไหมเนี่ย โอเคครับวิ่งก็วิ่งครับ ให้กูไปก่อนแล้วกัน
Clear. Let's go.
ใช่เปล่าทางนี้เปล่าวะ อ่ะใช่ด้วยนะครับ
On the ground, stay low.
สเตโรโอเคสเตโร เปลี่ยนปืนแป๊บนึงโอเค มึงเหยียบข้างบนแล้วหญ้าตรงนั้นยุบได้ไงวะ เอาไงต่อ
Multiple tangos beneath us. We need to shift their attention before moving.
อ่ะฮะ
I got eyes on the truck's fuel tank. Should cause quite a racket.
โอเคกู เห็นละ
Go for it.
หยุดเด้ระเบิดเลย เอาเอาไง ต่อ
We're good to go.
เอาเฮ้ยจะ เอาไงเนี่ย เปลี่ยนปืนแล้วถือปืนนี้เหมือนจะวิ่งเร็วกว่าครับ อะไรแล้วให้กูยิงทำไมเนี่ย ป่าฝ่าดงเขาอะไรมึงเนี่ย โอ้ อะ โอเคครับ ดูต้นต้นอะไรวะต้นประดู่เปล่าเอาไว้
Don't engage them. They're playing into our hands.
อย่าเห็นดิเว้ย
Copy that.
ประดู่ครับหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะแต่ถ้าเจอคนไทยนี่ไม่ไหวนะไม่ไม่ได้อยู่รอดนะครับเนี่ย
Take the shot.
อะไรอ๋อโอเคครับเปลี่ยนนี้ดีกว่าแล้วก็ยิงแม่งเลยนะครับ
Good kill. On the move.
โอ้กูยิงแค่นี้กูดคิวไหนที่จะปึ๊บอ่ะเกม saving นะฮะดีแล้วครับเกม save ละโอ้อะไรวะเยอะเลยเนี่ยเฮ้ยไอจุดวงกลมตรงนั้นอะไรอะ snipe เปล่าอ่ะ
Sniper at the bell tower in the distance. He's got a good view. We need to get rid of him.
sniper real time ไอ real time อะนอนยิงเลยใช่ไหมเนี่ยอ๋อกูเห็นแล้วขอเอ่อหกร้อยเมตรนะฮะถ้าไม่กะก็ดูจุดตรงนี้นะครับแล้วก็ซูมใจลึกแล้วก็ยิงยิง headshot เอาไม่ได้
Few scattered enemies around this area.
โอเค area
Pick them off with your rifle. Use your binoculars to track them.
เอ่อไอคนนี้มาจะมีคนจะเห็นด้วยเอาหายเอาหายเฮ้ยอ๋อไม่ได้หายนะครับแอบไปว่าเหรอเฮ้ยจะตรงนู้นดีกว่าครับมันจะมีมุมให้กูเห็นว่าอ้าโอเคครับมีมีอ้าวสวยเลยมุมเอ่อมีใครตรงไหนอีกเนี่ยมีตรงนี้สองคนนะอ่ายิงนู่นก่อนเลยนี่แล้วกูยิงจะเห็นเปล่าวะเฮ้ยไม่รู้ด้วยเพื่อนมันตายเฮ้ยขอ headshot เลยแล้วกันโอ้ถังกระจายนะครับอ๋ออยู่ตรงนู้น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 ไม่เห็นไม่เห็นวิหญ้าบังว่ะนี่แน่ปืนยิงไปแล้วครับ อ่า area clear แล้วครับ
Area clear. Razor, uniform.
โอ้ลูกปืนหมด พอดีเลย
Mission status. Uniform, our backs are secure. Enemy forces are neutralized or preoccupied.
โอเค
Proceeding to rendezvous.
เอาไงต่อครับ
Solid copy.
มันเรืองแสงอะไรวะให้กูยิงกับกูยิงให้ก็ได้อะข้างในมีอะไรบ้างไม่มีนะครับข้างในต่อข้างล่างครับเติมลูกปืนแป๊บหนึ่งโอเค ไม่รอเลยนะครับ
Okay, Cole, this is my stop. I'll back up Keller and his men.
อ่ะฮะ
You secure a good position on the church's bell tower. Good luck.
And to you.
กุดลักด้วย โอเคครับ มันบอกให้เราไปบนหอคอยนะฮะ คอย หอคอยที่เยี่ยนั่นอยู่นะฮะ
Enemy boat inbound. Dive!
อ่าโอเค
Stay submerged. Let it pass.
รีบเลย ตั้งแต่เราเล่นมานะครับ เรายังไม่รู้เลยว่าเราชื่ออะไรนะครับ รู้แต่ชื่อเพื่อนเรานะ แหม ดำน้ำก็ เฮ้ย แย่เราแม่งมันจะหมดละ โอเค เรือไปแล้ว ขึ้นมาดำน้ำแล้ว เออ โอเค ไปต่อ โอเคครับ เกมเซฟแล้วครับ เออ เสียงน้ำก็ทำได้เหมือนนะ เอาไปไงเนี่ย อ๋อ โอเคครับ ว่ายผ่านไป ให้กูขึ้นทางไหนอะ ขึ้นตรงนี้เหรอ เอาไม่ใช่ ไปยังไงต่อ หรือว่าดำน้ำเหรอ อ๋อ โอเค เก็ตเลย ดำน้ำ แล้วก็ขึ้นมา เกือบ เกือบ มันไม่เห็นเลย เสียงก็ดังขนาดนี้ไม่เห็นได้ไงวะ กดเลย เทคดาวครับ อือหือ เทคดาวไป ทีนี้ก็เหลือตรงนู้นอีกหนึ่งคนนะ จ้องไว้อะ อย่าให้มันเห็นนะ อย่าเห็นนะเว้ย ถ้าเห็นนี่มีเรื่อง โอเคครับ เราจะ บางทีมันก็เดินเบาไปนะ ไอ้เหี้ยนี่แม่งไม่รู้เลยเนี่ย อีจุ๊บ เทคดาว เลือดสาดนะ แต่มือไม่เป็นเลือดแม้แต่หยดเดียว เจ๋งมากเลยนะ ตรงมือเนี่ย โอเค ไปทางไหนต่ออะ ตรงนู้น ยังไงอะ อ๋อ โอเคครับ ไปทางนี้อะ อ่า ฮะ
I'm in position at the west side of the train yard. Anderson, what's your E T A?
I'm topside, heading for the church entrance now.
โอเค มึงจะบ่นอะไรมึงเนี่ย วิเชมีบันไดเลย ขึ้นไปสำรวจแล้วกันนะครับ เฮ้ย มีรูปปั้นเก็บไปครับ เราไม่มีทางลงด้วย เปียโนเล่นได้ปะวะ เอาไม่ได้ เย็ดเด้เอาแล้วไอ้ดำๆนี่มึง มึงไม่หายเหรอ อ่าโอเคมันหายเลย ไม่หาย รีบๆไปครับ เดี๋ยวเจ้าของเขามาด่าครับทำเปียโนเขาพังนะครับ เก็บลูกปืนอ่ะ โอเค อ่ะ เก็บลูกปืนหน่อย อ่ะ พยาบาลเต็มนะครับ ทางนี้เหรอ อ๋อ ไม่ใช่ อ๋อ ทางนู้นครับ โอเค
Reach the church, proceeding to the bell tower.
อ่า
Okay. Won't hurt to swing a couple of Hail Marys our way while you're at it.
อือฮึ
That radar site seems to be heavily guarded.
อ่า
I'll see what I can do.
จ
Anderson out.
ูเลือด แหม เลือดสาดเลยนะครับ อ่าฮะ โอเค โอเคครับ เกม save แล้ว มา แต่บางทีมันก็ทำหลายชั้นกันเลย เอาแล้ว แล้วศพอะ ศพอยู่ไหน เฮ้ย มีขวดเหล้าด้วยครับ ใช่ป่ะ กดเก็บต่อ เอาเก็บไม่ได้ ยิง ยิงแม่งเลย แต่แค่นิดเดียวเลย โอ้โหนะครับ อ่า โอเค กด S นะครับ
In position, set with a fifty cal. What's the game plan here?
อ่าฮะ อะไรต่อ
This is Keller. I'll take point on this one.
เย็ดเด้ของ
three two, do you have visual on your position?
แรมาแล้ว มันชื่อปืนอะไรนะ จำไม่ได้นะครับปืนนี้
Roger, I see it.
Cover our advance up the hill. Cortez and Nichols, you're on me.
โอเค ตอนนี้ ดูอยู่นะ
Diaz, you're on lookout. Rest of you, secure this position for extraction. Anderson,
มีข้างหน้า หนึ่งโอเคว่ายน้ำมาครับ
keep our backs safe.
Roger. I'll try and save your boys some targets.
ของแรนะเนี่ย โห
We got a hostile on the pier ahead of us.
มีคนนั้นหนึ่งคนนะ
Weapons cold.
ระยะทางสามร้อยครับ เอา
Take him down before he alerts someone.
เอาว่าวเฮ้ย ว่าวเหรอ
Not subtle, Cole.
ว่าวได้ไงเนี่ยเออเนาะ
Let's try and keep things quiet. Anderson, hostiles by the first hut on the shore. Don't engage them yet.
โอเคครับ มาทางนี้ครับ
Let's wait them out.
ตรงนี้หนึ่งนะครับ สอง
Place your shots when their backs are turned to each other.
สามสี่คนนะครับ
We need to maintain concealment as long as possible.
อืม จะใส่ไหนกันดี เอาเก็บตัว ตัวไกลๆก่อนแล้วกันนะครับ ลมสี่เมตร กูว่า นะ
Send it.
ไกลไหมเนี่ย
Nice shot. Tag the other one.
เอาเฮ้ย มาตรงไหนอะ ตรงนี้ใช่ไหม
Send it.
นี่แน่ โอ้โห มาแล้ว โอ้โห กระเพาะอาหาร
Looking good. Keep it nice and quiet.
โอเคครับ ตรงไหนต่อ โอเค ข้างบน นะครับ
Hostile to your left on the balcony.
สูดลมหายใจแล้วก็ headshot โอเคครับ อ่า โอเค เพื่อนเราขึ้นมาแล้ว ชื่อเปล่าวะ ใช่เพื่อนเหรอ อ่า ใช่ครับ กำลังว่ายน้ำมาอย่างมีความสุข ว่ายน้ำในอากาศเจ๋งว่ะล่ะ
Anderson status.
Clear to proceed.
โอเคครับ
Affirmative. Diaz, you're on lookout.
ฮะฮะ
The bay has been secured. Moving to next checkpoint. Eyes all around your heads, people.
อืมเอาไงต่อ
Contact. Sniper in the tower. Bring him down.
ใส่ sniper ที่อยู่บน เท้า
The hell?
Enemy chopper! Cease fire!
อะไรอะ
Cease fire!
เอาฮอมายิงได้ ป่าวะ
Anderson, you need to sit this one out. We're in a bad way if he spots us.
ฮอไปไหนอะ
Acknowledged.
ฮอฮอบินวนแล้วครับ
Let him go.
เตรียม สอยคนขับ
Don't make a move on that damn tower.
ฮอมึงเนี่ย โอเคครับถ้ามีคำสั่งนี่กูสอยแล้ว เนี่ย
Just a little longer.
ฮอมันเนี่ยโอ้โอเค
Clear. Take the shot.
เคลียร์ดิกช็อตอะสอยสไนครับโอ้โหช่วงนี้ลมแรงครับ
Send it.
แล้วก็ยิงไป
Tango down.
โอ้โห ตาย ครับ
Three marks on the platform. We need to synchronize.
ต่อไปเหลืออีกสองคนอีกสามตัวนะครับอีกตัวหนึ่งกูให้ มึงยิงเองแล้วกัน
Take the first shot.
กูขอเก็บสองตัวนี้เอาไม่ยืนใกล้กันดิเออไปยืนใกล้กันดิแล้วก็ยิงออกไป
We'll clean the rest. Engaging.
โอเคครับอ่า
Nice work.
กูนึกว่ามึงจะไม่เก็บให้กูเนี่ยจะให้กูเก็บเอง ทั้งหมด
Area cleared.
โอเคครับ
Someone's coming. Hide.
มีออกมานี่หนึ่งตัวครับ
Patrol ahead, two men.
เอ่อลมห้าเมตรครับโอ เค
Don't let him raise an alarm.
ขอ headshot แบบตัวนี้เนี่ย
Take him down before it's too late, Razor.
อือหือโคตรชอบเลยกระจุยกระจายนะครับ
Clear, double time!
แต่บางที ก็ไม่รู้ว่า
three one, be advised, I have no visual on your six behind the buildings.
โอเคครับเพื่อนเรา ที่แยกทางกันเมื่อกี้นะครับ
Roger that. Ready to link up. Over.
อ่ามีคนอยู่ตรงนี้หนึ่ง
Cole, I'm heading to them. Keep me covered.
มันลงมาแล้วครับ
Diaz, I got two tangos in your A O.
อ่ะสองคนนะครับ
First on the platform closer to you, second on the footbridge. That one's mine.
Got it.
โอเคมาเลยไม่ต้องกลัวกูยิงคุ้มกันให้เอามันให้ยิงข้างบนก่อนนะครับอ่าโอเค
What are you waiting for?
สุดใจกูเลยแล้วยิงไปแต่บางทีหัวมันก็ทำด้วยสสารที่แข็งมากนะครับโดนลูกปืนไปแล้วไม่เละเนี่ยเออนะครับอ่ะดูเพื่อนเราต่อไป ครับ
You're clear.
Got it.
ยังไงต่อแล้วเฮ้ย
Three mobiles ahead. Hold off for now. Let's see what they do.
อืม
Let's have a look. Weapons cold for now.
โอ้โอมีตรงนี้อีกสาม
Looks like they're having a chit-chat.
แล้ว ตรงนั้น
Cut it off.
ไปไหนแล้วโอเค double kill ห้าเมตรครับมาทาง ซ้ายหน่อยนึง
Razor, see those three up ahead?
แล้วก็
Do you have an angle for a double kill? Engaging.
กู เกือบ จะได้ triple แล้วนะครับอีกนิดเดียวอะโอเคไม่เป็นไรนะครับมีเพื่อน
Okay, we're clear.
เราวิ่งมาครับ
Almost in position here. We need to clear out the rest of those hostiles. Two targets blocking my route.
โอ้
Start picking them off when the patrolling sentry's back is turned.
Roger.
ยิงตัวข้างนอกก่อนนะครับแล้วก็ใส่ตัวข้างใน เมื่อกี้เหมือน โหผนังทะลุเลย
Черт, кто вы такие?
เออจะ
Cole, I've been made.
โอเค โอเค กูเห็นแล้ว
Help!
แป๊บหนึ่ง
Валяй, запивай!
นี่นะ สวย ลูกนี้
Damn. Thanks, man. I owe you a beer.
โอเคครับ
Hey, I'm gonna hold you to that.
เคลียร์เรีย โอเค แป๊บหนึ่งนะ รอเพื่อนก่อน
Three, two, I've linked up with our boys. We're getting ready to assault the radar.
อ่ะฮะโอเค
How copy?
เห็นละ
Solid copy. I got your six.
Engaging.
โอ้ ว้าว
Suppress those fuckers!
อ่า โอเค
That's it! Light 'em up!
ลมห้าเมตรนะครับ มาทางซ้ายหน่อยหนึ่ง โอเค headshot
Assaulting!
แต่บางทีผมบางทีผมเคยเล่น Express มาก่อนนะ มันก็เลยติดนิดนึงหน่อยนะฮะ อันนี้มันมีจุดแดงให้ก็เลย อ้าว ว้าว สวยครับลูกนี้ มีอีกไหม เอา หมดแล้วเหรอ
Sector clear. Go, go, go!
โอเคครับ
Good. Uploading our virus into their system shouldn't be a problem.
สรุป คือภารกิจ
Intel suggests most of the gear is post-Soviet in origin.
นี้มาทำ
Roger.
โอ้โห มีเด็กแว้นด้วยครับแถวนี้ แหม่
Target reached. Uploading the virus now.
โอเคครับ กูเห็นมึงอยู่ครับ เอาไงต่อครับ
Done. Now this thing won't even pick up a meteor collision. Hold up. We have something here.
ภารกิจนี้ครับ คือ มายึดจานดาวเทียมคนอื่น
Think you'll want to hear this.
ครับ
Что будешь делать со шпионом? Конечно, его нужно допросить, идиот!
About Spy
Отведи его в комнату босса рядом с вертолетной площадкой.
เอ่ อ อะไรเนี่ย
С ним ничего не должно случиться, понял? Да, сэр. Но я готов спорить.
อ่ะฮะ
Если он попадет к телохранителю босса, то ему придется опять обмывать стены.
เอ่ อ ทำเป็นรู้เรื่องเป็นงั้นเลยครับ แต่สุดท้ายก็
We need to relay this data to Jason.
ไม่รู้เรื่องอะไรนะมันพูดอะไรกันไม่รู้ เนี่ย
We'll keep you posted. Anderson, go ahead and continue towards the transaction site.
เฮ้ยเหี้ยนี่เจ๋ง ว่ะใส่แว่น
three one will clean up any stragglers and catch up via boat.
แว่นตา เจ๋งอ่ะซื้อจากไหนเนี่ย อ้าว อะไร อ๋อ โอเคครับ จบนะครับ สรุปแต้มครับ เอ่อ overall นะครับ ได้อยู่ที่ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วไปลบ ลบไปที่ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แฟต อะไรไม่รู้ headshot headshot ระยะไกลสุดนะครับ ประมาณนั้น หกร้อยเก้าสิบเจ็ด เมตรนะครับ แล้วก็ยิงไกลสุด ไม่ใช่ ยิงตายไกลสุดอยู่ที่ เจ็ดร้อยสิบสี่ เมตรครับ คิวอยู่ที่ สี่สิบสาม นะฮะ headshot สิบสี่ ครับ double kill headshot โอ้ ไม่ได้นะฮะ โอเค อันนี้จะได้มาสอง สองดาวนะ นะครับ ถ้าสามต้องเล่น Express นะครับ ยังไงก็จบ part นี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวมาต่อกัน part หน้านะ ยังไงก็อย่าลืม Subscribe รอไว้ด้วยแล้วกันครับ รอ part หน้าครับ โอเคครับ สวัสดีครับ